ธัมมัง นะมัสสามิ
ขอกราบขอบคุณ อย่างเป็นอย่างสูง ที่กรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันการกีฬานักเรียนเก้าสุพรรณิกาเกมครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใส รักการเล่นกีฬาออกกำลังกาย และมีน้ำวินัยน้ำใจในนักกีฬา ในการดำเนินการจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2567 มีการแข่งขันทั้งหมด 8 ชนิดกีฬา ได้แก่ เบบี้ตอง เบบี้บอล เปตอง ฟุตบอล 7 คน วอลเลย์บอลหญิง เซปักตะกร้อชาย แชร์บอล และเทเบิลเทนนิส
บางปะมาท่านพลธรแข่งขัน ท่านจตุพรอินวิจิตรนะครับสมาชิกสปจ.เขตบางปะมา ท่านวีระหวนบุตตา นะครับท่านนายก ตำบลมะขามล้ม ตลอดจนท่านผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรัก นะครับและลูกหลานที่น่ารัก ของผมนะครับ ต้องเรียนนะครับว่าผมมีความรู้สึก ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้รับเชิญในการที่มาเปิดกีฬาเก้าสุพรรณิกาเกม ครั้งที่ 10 ในวันนี้แต่ที่ต้องรีบมาเช้าเพราะว่า เป็นช่วงที่อากาศร้อนก็กลัวลูกๆนะครับเพราะว่า เก้าสุพรรณิกาเกมนั้นเป็นชั้นประถมศึกษาคือ ไม่เกินป.6 ดังนั้นลูกหลานของเรายังอายุน้อยก็จะเมื่อยแล้วก็จะร้อนนะครับก็จะงอแงสักนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่ายังร้อนมากๆเดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาก็จะไม่คุ้มกันเพราะว่าผู้ปกครองวันนี้นะครับนอกจากลูกหลานเรามาแข่งกีฬาแล้วผมเชื่อมั่นว่าผู้ปกครองที่มาเชียร์ลูกหลานของตัวเองนั้น ก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็จะลุ้นว่าลูกฉันชนะไหมลูกเราชนะไหม เป็นยังไงบ้างนะครับต่างมาดูความสามารถของลูกหลาน ในการแข่งขันนะครับกีฬานักเรียนเก้าสุพรรณิกาเกมนั้น นะครับต้องถือว่าเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน นะครับเพราะว่าทั้ง44โรงเรียนนั้นต่างอยู่ที่แต่ละตำบลไม่ว่าจะเป็นตำบลวัดโบสถ์ตำบลบางน้ำเย็นตำบลมะขามล้ม นะครับแล้วก็ตำบลวัดดาว นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีการแข่งขันกีฬาลูกหลานเราก็จะไม่รู้จักกัน แต่ปัญหาสำคัญของเราก็คือการที่เราจะทำยังไงที่จะทำให้น้องๆลูกหลานของเรานั้นหลอมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวเป็นเลือดสุพรรณเป็นเลือดคำว่าเก้าสุพรรณิกาเกมนะครับนั่นหมายถึงว่ากลุ่มนี้นะครับจะมีความสมัครสามัคคีเพราะว่าวันนี้เราแข่งในภายในกลุ่มของเราคือเก้าสุพรรณิกาเกมต่อไปเราก็เป็นแข่งในระดับอำเภอก็คือของบางปะมาพอบางปะมาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปแข่งระดับจังหวัดแล้วถ้าเราเจอนะครับหมายถึงว่าเราเจอลูกหลานของเราที่เป็นเพชรน้ำหนึ่งนะครับฉายแววขึ้นมานะครับสามารถที่จะ เป็น บุคลากรเป็นบุคคลสำคัญอย่างเช่นที่โรงเรียนสวนแตงของเรานะครับมีนักปั่นจักรยาน BMX นะครับได้ มีโอกาสเข้าไปแข่งในโอลิมปิกครั้งนี้ที่ประเทศฝรั่งเศสที่กรุงปารีสนะครับต้องถือว่า เป็นช้างเผือก นะครับไม่ได้เป็นแค่ช้างที่อยู่ในป่าแต่ว่าเป็นช้างเผือกที่ฉายแววขึ้นมาดังนั้นลูกหลานของเราที่อยู่ที่นี้ก็สามารถที่จะฉายแววขึ้นได้หรือเช่นทีมฟุตบอลทีมวอลเลย์บอลนะครับของโรงเรียนวัชนาวาสนะครับหรือเทศบาล3วัชนาวาสนั้นก็เก่งนะครับดังนั้นก็ขอให้การแข่งขันในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเด็กนะครับเมื่อมาอยู่กับกีฬานั้นนะครับสิ่งที่เด็กจะไม่มีเวลาไปทำก็คือ1เล่นเกม2มั่วสุม3เรื่องของยาเสพติดสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยห่างไกลนะครับจากแฟนตาซีจากขบวนพาเหรดนั้นผมต้องกราบขอบพระคุณคณะครูนะครับเพราะว่าแม้ว่าน้องๆลูกๆหลานๆนะครับแต่ละโรงเรียนนั้นจะจำนวนน้อยลดน้อยถอยลงเนื่องจากอัตราการเกิดเนื่องจากการนโยบายที่ผ่านมานะครับทำให้การเกิดของ น้องๆนะครับมีน้อยลงและนอกจากนี้เรื่องของการเดินทางนั้นเริ่มสะดวกมากขึ้นเด็กก็จะไปเรียนที่ ในเมืองแต่ว่าเด็กที่อยู่ในแต่ละโรงเรียนนั้นนะครับก็สามารถที่จะเอามาทำแฟนซีเอามาเดินขบวนพาเหรดหรือต่างๆไม่แพ้โรงเรียนในเมืองเขานะครับแม้กระทั่งแฟนซีผมต้องเรียนนะครับว่าผมมีโอกาสที่ไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการไปดูแฟชั่นโชว์ของ บริษัทชั้นนำของโลกนะครับเมื่อกี้เห็น ชุด ขยะรีไซเคิลชุดพลาสติกที่เอาถุงขยะมาเป็นแฟนซีนั้นผมต้องบอกว่า สวยแล้วก็ ไม่แพ้นะครับไม่แพ้นางแบบในระดับโลกเลยนะครับไม่ได้แกล้งชมนะครับแต่ชมด้วยความจริงใจนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้การแข่งขันเก้าสุพรรณิกาเกมนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็ให้ทุกน้องมีความสุขแล้วก็ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับโดยเฉพาะคุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดประทานพรและอำนวยพรให้น้องๆลูกหลานและผู้บริหารตลอดถึงครูและผู้ปกครองทุกคนนะครับและคนที่อยู่ที่นี่นะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับและคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาและขออย่าให้ลูกหลานของพวกเราได้รับบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ตำบลมะขามล้ม อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ประวัติการศึกษานะครับ พิเศษวิทยาลัยสุพรรณบุรี มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนปอดผลงานด้านกีฬา เป็นอดีตนักฟุตบอลสโมสรฟุตบอลตำรวจ ปัจจุบัน
ปรบมือ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับที่10ในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬาด้วยน้ำใจนักกีฬา
ค่ะ
สองชุดด้วยกันนะครับ จะมีพิธีเปิด
ขอท่านนายกวีระนะคะ
ครับผม
จากนะคะ ใช่ท่านเลี้ยงอาหารตะรุ่มเตรียมพร้อมแล้วนะคะ โรงเรียนวัดตะรุ่ม
นะครับมาในชุด
น้องหนูๆนะคะนักเรียนนะคะมาชมการแสดงได้นะคะที่เต็นท์ เมอร์บายตะลุ่มตุ้มมง ของโรงเรียนวัดตะลุ่มได้เลยค่ะ แล้วจ้า
ใจจังเมื่อเจอแม่ห่างจังขึ้นตา เท่แถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมเคยครอบครองมาก่อนที่เรามองมาได้ให้กัน อย่างฉันนั้นยากกินใจมองใจแล้วก็ดูว่าปันพออายติดต่อจอจำสาวแม่ห่างคนงามตัดขา อายหากใจไว้จะบอกฟังได้น้องเอ่ยทำไปใจเที่ยวคนไกลพูดได้คุย เว้าคุยคุยคือจะพอ การจะบอกมาบอกพี่น้องก็เลยโยง อยากลองอยากลองอยากจองจะพูดตาม
ขอเสียงปรบมือ นะให้กับชุดการแสดงจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใครมากรีดวะ
เดี๋ยวเด็กๆนะคะ
ครับผมเด็กๆ
เฮาลูกสาวนาลำสู่ฟ้า นาสู่ดินห้วยน้องคือมองหากินภูมิใจในถิ่นบ้านเกิดเมืองนา อยู่ที่น้อยกินข้าวลอยมาเสียงเขียเสียงนกไก่นาคือกะบา เสียงลำ มวนซื่อ ยามฝนเทลงมาหมูปูปลาลงตกลงใส่เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไทยเห็ดพอน้ำฝ่ายแกงใส่ผักอี กบเขียดขากันกะฮูกะโพ นกจันแดนแช่แจ้งหาโค บอกให้ฮู้ ฤดูฝน จะมา
นราธิปกนะครับครู โรงเรียนวัดดอนไข่เต่า